ฝ่ายมึงซื้อตำมาบ่นั่น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังก่อน
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังก่อน
ร้านใด
ซ่อมท่อ
ตำทอ
ท่อแตก
โอ้
อืมติดแล้วอีเจมนะ
เงิน เงินผู้ใดอ่ะ เนาะ
พอดีมันไม่จริง
ฟาดแขวแหม่
หวานบ่
อืม ยิ้มสยามแฮง
อ่า
เนาะ ป๊าดยิ้มหวานอีหลีหวานกว่าตำบักหุ่งอีก
จะอาบน้ำแห้งๆตัวนี้
เอาบ้านอาบตินี่
บ่แล้วท่าท่อท่อแตกจังวะ
โอ้ขนาดว่าบ้านอาบน้ำก็ยังสวยงามด้วยนี่
สามมือแล้ว
ว้าย คันแม่นหยังก่อคันแม่นอันกับข้าวก็คือสิเป๊ะในนั่นล่ะคิดว่า
จ้า
อืม
เขาบ่อาบเอาดอก
เขาเป็นดาราอาบอาบดอกบ่ได้
น้ำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรียกนะเสียงน้ำอะไรล่ะ
กินข้าวก่อนจั่งไปอาบ มื้อนี้พักแรมพี่น้อง
นะกินไหมพี่อากินไหม
กินกิน กิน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  ทันได้สร้างหยังอยู่ค่ำล่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
โอ้กำมาเขา
อ๋อกับข้าวหมอลำเหรอ
กับข้าวหมอลำติแม่กับข้าวพูด โอ้หมอเขาซื่อๆบ่แม่นกับข้าว <laughs> อ๋อมีผู้ย่างบ่ โอ้ อืม พาไปเบิ่งตองริ้วกับข้าวเพิ่นได้หยังกิน
ร้อนมากเลย
ฮ้อนอีหลีแม่
ร้อนเพราะว่าเพิ่งลงจากเตาออกมาเนี่ยค่ะ
ข้อยต้องยกนำติ
จ้าหนักนะอาหนักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนักเลยนะคะ เต็มหม้อเลย
อ้าย
เอาไว้ไหนคะ
เออ เอา คือใส่แรงผู้หญิงตัวน้อยๆยกอ่ะ
แล้วแต่เลยค่ะ
อัน
บ่บอกว่าเอาลงหรอก
อ่ะ ยกเลย
วันนี้อยู่กันไหนเจ้า
ยกเลย ใช่
ฮ้อนเด้อฮ้อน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 อย่าด่านะถ้าด่าช้าเรา
สวัสดีค่ะ เอามาซูมคักไงล่ะ
ก็เป็นดาราต้องเห็นทุกรูขุมขนเนาะ ฮะ ว่าไงอ่ะ ในเวลาก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ขายอยู่นี่ล่ะเบิดคืนบ่ต้องไปไสแม่อยู่นี่ล่ะเจ้าได้ขายแน่นอน
เออแม่บ่ไปใส่ดอกแม่อยู่
แม่เพราะว่ากระเทยกินเบิดคืนอีหลี
ว่าแต่มีเหล้าให้แม่กินแม่อยู่เบิดคืน
เฮ้อ อยู่นี่เขาบ่กินเหล้าตัวแม่มันบ่ดี
มันวัดเนาะ
อือวงนี้บ่กินเหล้ามันบ่ดี เขารักษาศีลห้า
โอ้ดีแท้
อย่าหัวเถาะอีหลี จริงๆเชียว เขาบ่กินเขาปลอดสุราวงนี้ ครับพี่น้องบรรยากาศดีครับครับ ข้างบนกำลังสอมท่อน้ำ ถ้าไปเบื้องครัวจะเป็นผู้ไทยพี่น้องแบบลิกจิกในวันพักแรมนะครับ ก็จะเป็นครัวแบบลิกจิกวันนี้ รถท่านมาหอดท่านเบิร์ดพี่น้องยังเหลือรถบัสอีกสองคันครับ กำลังมาหอด หอมจังเลยอ่ะกับข้าวอ่ะ เพื่อนได้อย่างมาสู้กินก็ว่า
แกงครับ
โอ้แกง
มันเป็นแกงแบบ ใส่ข้าวเจ้าอะนะ
ข้าวเจ้า <laughs> เอาใส่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบ่
ข้าวสวยอ่ะ
นี่ไง กินกับข้าวเจ้า
นี่ไงข้าวสวยเออเออเออ
ก็เอาเอาเอามาตักดูเลยครับ
นี่ไงข้าวสวยนี่ก็สวยนี่
ครับ อุ้ย
อุ้ย
เอาทัพพีมาโคลีโคลีโคลี
อาทัพพีในคนเล โคเลแปลว่าอะไรอ่ะโอ้นี่ไงเขาติดมีติดครัว น้ำปลาร้าตาวีรพงศ์ ประเดิมเลยพี่เจพี่โอเล่
เอาถ้วยมาสิอีบีม
พูดกันเพราะๆศิลปินดาราเราเป็นเอ่อราชนิกูล น้องบีมพูดใหม่ ลูกบีมไปยังไง
เอาถ้วยมาสิคะคุณบีม
เออ เราเป็นราชนิกูลเราจะมาพูดเรียกอันนี้ไม่ได้
ไม่เลื้องน่ะ
ไม่ลืมตี
เออ
โอ้
ไม่เลื้องปากเนี่ย
อ๋อไม่ลืมป่ะอ๋อต้องพูดแบบว่าเป็นกันเองใช่ไหมอ๋อ
อ่า
ฟ้าแต่แสบครับ มีสังเกตว่าจะมีใบกะเพรา มีพริก มีกลิ่นหอมน้ำไหมส้มด้วย มันเป็นทัพพี่ตักกันนับเราพุ่งนั่นนะ
ใส่เลยได้ไหมไม่เป็นไรหรอก
ตี
นี่ไงหน่อไม้ส้ม
แกน้ำไม่ส้ม น้ำไม่ส้มก็คือบ้านเฮาเนาะ อันนี้อาจจะเป็นแบบว้าย
มันส้มไหม
ขอตักเลยนะ
เรื่องแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
คุณป้าเออมันปวดแห้งเลย
ไก่ตอนบักไง
โอ้ยใจนะ
ตักตักตักที่กินน้ำกันนี่แหละ มันจะเอาฟงจะตาปุ๊บนี่บ่ได้บอกกันเลยเด้
เอาน้ำเลยค่ะทีนี้
เอาแต่น้ำแบบนี้สดน้ำเน้นสดน้ำ เออกินให้เบิร์ดเดอร์
หลายคน
อ่ะลูกโดดเนาะอ่ะ
ลูกโดดมาโดดคักโดดแน่เถอะ
เผื่อคุณแอดด้วยนะคะนี่ เผื่อแอดด้วยนะคะ
มาโดด เลย เคแอดได้เหรอ พี่น้องว่าไงอ่ะก็ได้กินชาน้ำไข่หมอกไข่โมกแค่ ปาดเศร้าอยากแล้วสนะ <laughs> เศร้าอยากแล้วสนะ
ทำไมไม่ห้าม
มันมีร้านซักอบไหมอ่ะ
นี่อย่างนี้ใส่ไข่สิบ
ตีท่อฝันนั้นไปซักผ้ากันบ่
พักแล้วค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวจะตากจ้ะ
ตี ใส่ล่ะเจียนจิล่าบ่มาจักเทื่อสิได้กินว่าตับบักฮุงนี่
ถ้าเอาน้ำแข็งมาข้างนะ ถ้าเอาอีมานั่งแบบนี้จะมาปวดขาที่ดีเลย
เนาะอีหลีล่ะมันไอ้นั่นกะอีในสลอกสลาเด ไปตักเลยมันมีแกงหน่อไม้สมตะแซ่บตะแซ่บ
อืม
กินตำหลังหุ่นๆอยู่ อะไรนะ
กินแล้วก็ล้าง
เขากินเขาเป็นราชนิกูลเขากินแล้วก็ต้องล้างอยู่แล้วใช่
อ๋อ เอาแล้วทีนี้คุณเขาล้างถ้วยเหรอ
จาก <laughs> เขาเป็นคนไทยไง
ก็ไปอีกเนาะ
แมนอุ้ยนี่ดอก ดอกยางก่อ
ดอกฝ่าย
ดอกฝ่ายจังไหน ดอกฝ่ายพระนาตองริ้ว
อันนี้ดอกอ่าพันผมจ้า
หลอกลีลาวดีค่ะหรือหลอกร้านโทมนั่นแหละ สวยงามมาก มันเป็นวิวดีด้วยพี่น้องเป็น
หรอมันมันมีสองชื่อเหรอ
ใช่ร้านโทมและลีลาวดีดอก นี่ ฝั่งนู้น
ว่าเรียนจบมาเหมือนกัน
นู่นเป็นเอ่อ ในเลือกสีจ้าคุณพี่ บอกไก่ได้ล่ะ อันนี้เป็นภูเขาพี่น้อง วัดติดภูเขานะครับ ก็บอกไก่จากมองเก้าเด้
ภูเขานี่มันบ่เป็นภูเฮาแม่นบ่
พี่หนาเป็นตลกป่ะใครว่า
เป็น
เนาะ
ดิวก็บ่เชื่อเลยเด้
เป็นบ่
ดิวก็บ่เชื่อแล้วนะ
ดีอยู่
เป็นคำบ่เชื่อ
น่าสนใจน่าสนใจ
เป็นกับแก้ว
เออพอดีเลย แต่ตอนนี้เจนจิราบ่เปย์ให้ สิบ่ได้ยุมหัวกันดีเจ๊เร็ว
ที่ว่าสวยวัดที่สวย
อันนี้ชิมไม่ชมกันนะ เอ้ย แต่แซ่บคัก
มันได้มันได้
ได้ไหมเลิศ
เอาช้อนกับจาน
ได้เลย นี่ไงนัทนานันมาแล้วนะ แกงหน่อไม้ส้ม
โฟมแน่
เลิศแกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้มเลยเนาะคิดว่า มันมาย่างแกงหน่อไม้ส้มได้แล้วนี่ มันกินคือหน่อไม้ส้มไหม เป็นแกงหน่อไม้ส้มที่อาจจะหน่อไม้ส้ม เป็นแกงหน่อไม้ส้มที่อาจจะแบบว่าใส่แบบว่าพริกแกงเพราะว่ามันมีสีของพริกแกงหรือเปล่า อืมแกงหน่อไม้ส้มพี่หลี ร้านค้ามาแล้ว เรามีวันนี้เรามีร้านค้าแบบพิเศษมา หลังจากที่เมื่อวานขาดแคลนไป โอเคพี่น้องภาพเบิ่งบรรยากาศครับผมพอกันไหมคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาฝากครับทำอะไรอีกน่ะ
แกเอาของเจ้าภาพมาเจ้าภาพเอามาให้ของ
อ๋อโอ้ยเลิศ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  ฮะ เอางานเจ้าภาพแล้วเนาะเขาเป็นหมอลำงานเจ้าภาพด้วยนี่ เราเด่นว่าหัวเด้อพี่น้อง ถ้าไปบนขั้วกันเขาต่อมันจากบาทว่าสิบพันละ เป็นรุ่นร้ายเนาะ
ว่าไม่ต้องกินก็ก็เหม็น
อันนี้ทำอะไรกินน่ะ
ทอดไข่
ก็จะกินทอดไข่ทอดยังแท้
จะ จะตำถั่วแล้วก็ตำแตง
อ๋อเหรอคือหลายตำแท้คั่วเงื่อนนี่คั่วเงื่อนนี่ตำดีดีเนาะ เออเออเออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
นี่ทำ
โอ้เออเออตำตำซอยกันตำซอยกัน เลือดเลือดเลือดพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องครับ